เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Huawei nova แปด แปด Pro จัดเต็มด้วยหน้าจอ OLED Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ชิปเซตเป็น Kirin เก้าแปดห้า กล้องหลัง สี่ ตัวความละเอียดเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล การชาร์จก็เร็วถึง หกสิบหก วัตต์ ในราคาเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท dtac เปิดใช้งานคลื่นความถี่ใหม่ เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ พร้อมขยายบริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงให้ครอบคลุมในหลาย ๆ พื้นที่มากยิ่งขึ้น สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีกันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ ก่อนไปรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำในทุกๆวันครับ มาที่ข่าวแรกเอาใจโทรศัพท์มือถือของฝั่งหัวเว่ยกันบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยหลายๆคนก็ให้ความสนใจเหมือนกัน หลังจากที่มีข่าวหลุดออกมาพักหนึ่งนะครับว่า Huawei nova แปด และ nova แปด Pro จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ ล่าสุดนะครับก็ไม่รอท่าเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อย ในราคาเริ่มต้นเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ Huawei nova แปด และ nova แปด Pro เป็นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน ห้าจี ที่มีดีไซน์และสเปคที่โดดเด่นมากขึ้นกว่าเดิม โดยเลือกใช้หน้าจอเป็น OLED ขอบโค้ง ซึ่งมีคุณสมบัตินะครับที่น่าสนใจในหลาย ๆ รุ่นเลย เอาคุณสมบัติของโทรศัพท์มือถือระดับพรีเมียมมาใส่ในรุ่นนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นกล้องหลัง สี่ ตัวความละเอียดชัดที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลในเลนส์หลัก อีกทั้งยังรองรับการชาร์จที่เร็วสูงมากถึง หกสิบหก วัตต์ด้วย Super Charge ทั้งนี้ Huawei nova แปด และ แปด Pro มีคุณสมบัติคล้ายคลึงกันนะครับ เนื่องจากว่าใช้ชิปเซตเป็น Kirin เก้าแปดห้า ที่ทำความเร็วได้ถึง สองจุดห้าแปด กิกะเฮิรตซ์ พร้อมด้วย แรม แปด กิก มีให้เลือก สอง ความจุก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก กิก ในเรื่องของกล้องหลังนะครับ อย่างที่เกริ่นไว้คือเลนส์หลักความละเอียดมากที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ต่อมาด้วยเลนส์ Ultra Wide แปด ล้าน มาโคร สอง ล้าน และกล้อง Depth Sensor สอง ล้านพิกเซล ในส่วนของกล้องหน้าก็ไม่น้อยหน้าครับ ให้ความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล แต่ทั้งนี้นะครับ ตัว nova แปด Pro จะมีสเปคบางอย่างที่สูงกว่า โดยหน้าจอขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อย รวมถึงรองรับ refresh rate จากปกติคือ เก้าสิบ เฮิรตซ์ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มีกล้องหน้าที่เป็นกล้องคู่ แล้วก็จะมีการเพิ่มเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลเข้าไปด้วยครับ สเปคเพิ่มเติมของ Huawei nova แปด ตัวหน้าจอเป็น OLED ขนาด หกจุดห้าเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ Touch Sampling Rate สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ตเป็น Kirin เก้าแปดห้า แรม แปด หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก เพิ่มเมมไม่ได้ กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซลมีตัวเดียว แบตเตอรี่ สามพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว หกสิบหก วัตต์ ในขณะที่ Huawei nova แปด Pro รุ่นนี้หน้าจอใหญ่ขึ้นนะครับ เป็น หกจุดเจ็ดสอง นิ้ว เป็น OLED Full เอช ดี Plus เหมือนกัน ตัวนี้ refresh rate ถัดไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Touch Sampling Rate สามร้อย เฮิรตซ์ เราก็จะมีการแสดงผลแบบ เอช ดี อาร์ เท็น ด้วย แล้วก็ ดี ซี ไอ พี สาม สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอ Kirin เก้าแปดห้า แรม แปด หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก กล้องหน้า สอง ตัว สามสิบสอง ล้าน และ Ultra Wide สิบหก ล้านพิกเซล แบตใหญ่ขึ้นที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว หกสิบหก วัตต์เท่ากัน ราคาและการวางจำหน่ายบ้าง ตัว Huawei nova แปด และ แปด Pro มี สี่ สีให้เลือก ได้แก่สีดำ สีม่วง สีเขียว แล้วก็สีขาวครับ เปิดให้พรีออเดอร์แล้วในประเทศจีนเป็นที่แรก และจะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ สามสิบ ธันวาคมที่ประเทศจีน ราคา Huawei nova แปด เฉยๆ แรม แปด หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่น ห้าพันสองร้อย บาทครับ แรมแปดหน่วยความจำสองร้อยห้าสิบหก อยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวนหรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ส่วน nova 8 Pro แรมแปดหน่วยความจำหนึ่งร้อยยี่สิบแปด อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวนหรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท แรมแปดหน่วยความจำสองร้อยห้าสิบหก อยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวนหรือประมาณ สองหมื่นสามพัน บาท Huawei nova แปด และ nova 8 Pro ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือที่มีสเปคที่น่าสนใจ ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่า Huawei ประเทศไทยจะเอารุ่นนี้เข้ามาขายหรือเปล่า ดีไซน์กล้องก็ดูแหวกแนวดีนะครับ ดูเลนส์ใหญ่น่าดูเหมือนกัน มาต่อที่ข่าวที่ สอง ครับ ไม่ปล่อยให้รอนานหลังจากที่ขึ้นแท่นเป็นผู้ให้บริการเครือข่ายเจ้าแรกในประเทศไทยที่ชำระค่าคลื่นความถี่ เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์เป็นจำนวนเงินมูลค่ากว่า หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านล้านบาทนะครับสำหรับ dtac ล่าสุดพวกเขาก็ได้ออกมาประกาศว่าตอนนี้เนี่ยคลื่นดังกล่าวได้เปิดใช้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วเริ่มต้นวันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับ แล้วก็ใช้งานได้เกือบทั่วประเทศเลย เมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ dtac เนี่ยได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลชุดที่ผ่านมาใน Process Research บอกว่าตอนนี้เนี่ยคลื่นความถี่ เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์สามารถนำไปใช้งาน สี่จี และ ห้าจี ได้แล้วนะครับ แล้วก็เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการที่เรียบร้อยณปัจจุบันนี้ โดยคลื่นความถี่ เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ของ dtac นั้นจะใช้งานได้ทั่วกรุงเทพและปริมณฑล พื้นที่ภาคเหนืออีสานและภาคใต้ โดยทางบริษัทมีการวางแผนว่าในช่วงกลางเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในปีหน้า พวกเขาจะขยายบริการคลื่นความถี่ เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ไปถึง สองพัน แห่งทั่วประเทศ อีกทั้งยังดำเนินการขยายสถานีฐานนะครับ ส่งสัญญาณให้อีกด้วยนะ คลื่นความถี่ เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์จะเข้ามาช่วยเพิ่มสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้แรงขึ้นกว่าเดิม และครอบคลุมพื้นที่ให้วงกว้างมากขึ้น โดยเฉพาะพื้นที่ห่างไกลอาคารสูงในเมือง ยกตัวอย่างเช่น อาคารสำนักงานหรือคอนโดที่พักนั่นเอง นอกจากนี้ dtac ก็กำลังที่จะเตรียมขยายเพิ่มเติมนะครับ ให้สามารถใช้งานได้ทั่วประเทศในอนาคตด้วย ก็ถือว่าเป็นข้อมูลอีกอันนึงที่น่าสนใจสำหรับใครที่ใช้ dtac นะครับ และทั้งหมดนี้แหละก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรามาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็ติดตามเราต่อไป ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปกดไลค์กันด้วยนะและช่วงนี้มีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ใครที่ออกไปข้างนอกนะครับ อย่าลืมสวมใส่แมสและอย่าลืมใช้เจลล้างมือ ล้างมือบ่อยๆด้วยนะครับ แล้วมาพบกับการอัปเดตข่าวสารแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย